ไปชาร์จมันกันไป
ไปดิ
เฮ้ยมันโอ้มันยิงกู เกือบตาย มันตามมามันตามมาไปไปช่วยหน่อยไปไปช่วยหน่อย ไอ้เหี้ยตายคนเดียวช่วยหน่อย
ตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้ว
เล่เล่ประจำที่ ไปข้างหน้าไปข้างหน้า ซอกกำแพง
คนมั้ง
ยิงมันยิงมันเลยยิงมัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง
ยิงเล่วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีเลยวิ่งหนีเลยไปไปช่วยไปเลยอ่ะไปเลยตัดมันไปเลย
ล่วงล่วงไปหนึ่งล่วงไปหนึ่งล่วงไปหนึ่ง
ไปตรงมึงตรงมึงตรงมึง
ยิงยิง
ตายไปสัตว์เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยได้ของคืน
เรียบร้อย
เออเหี้ยล่วง มาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
มาละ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  เล่หนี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 เลยเล่หนีเล่หนี
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
โอเคทนครบนะกูนับคนอยู่สองคนเท่าที่เห็น หลบหลังท่อแอร์สองคน ไอ้ไปโดดเข้ามาได้ปะไม่ได้นะเฮ้ยระวังทนายยิงนะ
อะไรยิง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 
หลบหลังท่อแอร์ฝั่งนู้นไว้ มีสองคนมีสองคนอย่าให้แอร์บังหลังให้ท่อแอร์บังหลังอ่ะ มันไปหามึงคนนึงอ่ะไป คนนึงซอกตึกสองคนซอกตึก จะปีนขึ้นหลังคาคนนึงหลังคาคนนึง หลังคาคนนึง
โอเค
ชาร์จเลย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 ซอกขอบสามหนึ่งชาร์จชาร์จสามคนเลยชาร์จชาร์จ
ไม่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 มีไม่มีไม่มีอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
พวกมึงอ่ะมาชาร์จเลยทางทางกูอ่ะชาร์จเลยชาร์จ เอ้า ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง
ตาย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 
อีกคนอยู่ข้างในอีกคนอยู่ข้างในสองคน
ถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนมีสไนมีสไนยิงหลังมีสไนยิงหลัง
ถอยก่อนถอยก่อน ใจเย็นใจเย็น
เหี้ยกูรับกระสุนเต็มเต็มเลยสัตว์
หิวเลือดให้พร้อมแล้วค่อยออกมาอย่าพึ่งนะเลขสามอย่าพึ่งนะมันอยู่หลังท่อแอร์ตรงกู
หาย
เฮ้ยเรื่องกูแขวน
มันหนีแล้วมันหนีแล้ว
เฮ้ยค้าง
เฮ้ยเชี่ยหลุด
เฮ้ยมันมีคนขึ้นมาเล่เล่เล่มาวิ่งมายิงมันดิเล่วิ่งมายิงมันไปยิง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 
เออเออกูยังไม่เกิดนะเพื่อน
เอา
กูโทษว่ะเล่โทษจริง
เลยตายอ่ะ
เรามันศัตรูวิ่งมาเว้ยแต่แค่เราวิ่งไปยิงเราเสือกติดบั๊กอะเราโง่เองอะเราโทษเราผิดเอง
วิ่ง วิ่งมาต้องชนกันแล้วจังหวะนี้โทษโทษ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เอ้ตอนแรกก็นึกว่าเพื่อนเราวิ่งขึ้นมา เอ้ตอนแรกก็นึกว่าเพื่อนเราวิ่งขึ้นมา
เฮ้ยค้าง
เฮ้ยเชี่ยหลุด
โอเคชาร์จตึกดีกว่า
ไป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 
กับดักยิงทิ้งให้หมดไม่ต้องเสียเวลา
เดี๋ยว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 มีคนกำลังขึ้นตึกกำลังกำลังเห็นไหมเห็นอยู่ชั้นมากำลังมา
นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วตรงบันไดตรงบันได
ข้างๆเรา สามสองหนึ่งยิง
ตาย
ตาย สวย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 หูตอมสวย ของเล็กของเล็กหยุดเดินดิหยุดเดินดิ
เดี๋ยวมีคนส่อง
โอเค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 
มีคนส่องเรา เฮ้ย เฮ้ย
โอเคไปเลยปะ
มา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 
ไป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 
มันอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายตัวนึง
เฮ้ยมีคนขึ้นตึกมันขึ้นตึกคนนึงอ่ะย่องอยู่เห็นปะยิงมัน
ทิ้ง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  สายเปล่า
ตาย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 
ตายแล้วตายแล้วตาย
เยี่ยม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 
ขอไปด้วยขอไปด้วยขอไปด้วยหลบอ่ะให้เข้าในอ่ะเข้าข้างในหน่อย เล่เล่ระวังนะระวังนะ มาก่อนมาโดดมาอย่ายืนนิ่ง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  อุ้ยโดนยิงโดนยิงไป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 
ถอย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 
ทางกูทางกู มันมาวิ่งอ้อมมามันยิงขอบตึกได้ระวังนะ เดี๋ยวไปใหม่แป๊บนึง
รอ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 
เดี๋ยวไปใหม่ไปกำลังวิ่งไป
มันมันเหยียบยิงขอบตึกระวังนะ
มันเหยียบยิงขอบตึกระวังด้วยมันเคลียร์ขอบตึก
ตรงไอ้นี่คนหนึ่ง
ตรงไหน
ตรงท่อแอร์ท่อแอร์ท่อแอร์
ท่อแอร์ในหรือนอก
ใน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 
ข้างในหรือข้างนอกเลย
รอนะ เนี่ยหลังไม่ได้เห็นเนี่ยคนหนึ่งตรงนี้คนหนึ่ง
ทางซ้ายมือยิงได้ปะ
ตายหนึ่ง
สวยเพื่อนนี่แหละ
ชาร์จชาร์จเลยป่ะชาร์จเลยป่ะเนี่ยอยู่ริมหลังกำแพงเนี่ย
ไปไปซ้ายใช่ปะ
เฮ้ยระวังระวัง
ระเบิดระเบิดระเบิดไประเบิดไประเบิด
ตายสอง
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน อีกคนนึงโดดอีกคนนึงโดด
ตายสองตายสองคนโดดช่างมันปล่อยมันให้มันลงไป ไปข้างหลังข้างหลังข้างหลังมีคนหลังมีคนหลังเราหลังเรา
ทิศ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 
เห็นเปล่าไฟฉายไฟฉายข้างหลังเราเอสที
ทิศทิศทิศ
ที่เราวิ่งมาเมื่อกี้
โอเคโอเคโอเค
เนี่ยหน้ากูเนี่ย
ไม่เห็นตัวไม่เห็นตัววะ
หน้ากูเนี่ยตรงหน้ากูตรงหน้ากูไม่ไม่มาอยู่ตรงกูดิมาดูกูดิ
ไหนวะ
ไปหลบกันดิ
ตายไอ้สัตว์
เอา
ซับมิด
ไหนวะเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตายเลยเฮีย เห็นว่าไฟฉายมันเป็นไฟฉายอยู่อะ
ไอ้เล่ต้นต้นหน้าเห็นปะ
ต้นไหนวะ
ต้น ไม่มีเกาะด้วยมันตัวเปล่าเองน่ะ
เออวิ่งก่อแตกไปแล้ว
เล่ฮิวก่อนฮิวก่อนเดี๋ยวคุมให้ เล่พร้อมยัง เล่ฮิวเล่ เล่พร้อมยังเล่ ชาร์จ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 ตาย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 สวยเล่ทำสวย
เออใช่ เห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นเปล่า มาแล้วมาแล้วมาแล้วคนนึงคนนึง
มามามาคนเดียว
เกาะขาวนะมึง
โอเค
พีเคหนึ่งพันโดยประมาณ
โอเคครับ
ทนล่อมันถ้าไม่ถ้าเกิดกูสั่งหนีก็ให้วิ่งหนีไปเลยนะให้มันขึ้นมาให้ได้
สไน มาแล้วสองคนสองคนสองสองสอง
ให้มันให้มันวิ่งขึ้นมาหานะให้มันวิ่งขึ้นมา
ได้ครับ
สอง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  ไม่ยิงบาริเคดก่อนเลยเฮีย
มาแล้วมาแล้วโทนมาแล้ว โอเคโทนวิ่งหนี มันไปเหรอวะมันเข้าวะมันหายไปนี่หว่าไปเติมไปไปเติมไปไปเติมไป มาทางกูมาทางกูอะโทน มาทางกูสองตัวละ
เอออยู่กูอยู่กูอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
รอให้อยู่รอให้อยู่
ไปโดดลงมาข้างล่างนะ
ลงแล้วลงแล้วกูกำลังลงกูกำลังลง กูกำลังขึ้นบันไดไปเดี๋ยวกูอ้อมอ้อมยิงให้
โอเคโทนรอบตีนไว้นะ โทนถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนหิวโทนหิว
เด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  ตายเฮีย
ปิมยิงมัน
ตายตายตายยิงมันเออตายหนึ่งเหลือเหลือเหลือเกาะฟ้าเกาะขาวเกาะขาวเอาเลยไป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 เลยก่อน
วัดเลยวัดเลยวัดเลย เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเล่นหมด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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
กูตกกู
ออกมากันเลยใจเย็น
วิ่งไม่ไป
ดีมน่าจะไหวอยู่แหละ
เมื่อกี้มันยิงตายเลยเหรอวะ
เออเฮียแม่งยิงยิงยิงโคตรแรงอ่ะ
ใช่มันแรงกูบอกแล้วให้ระวัง
ปืนทองเปล่าวะ
ปืนทอง
เออนั่นแหละ
กูตายว่ะไปกูหิวยาไม่ได้เอามึงตายด้วยเหรอ
เออ เออกูโดนไอ้เหี้ยอะไรยิงตายสัส
มีคนวิ่งขึ้นมาเหรอ
เฮ้ยระวังระวังมีคนมา
เออเออมีคนมามีคนมา
เต็มเลยเนี่ย
เฮ้ยอย่าอย่ายิงกูนะอย่ายิงกูแล้ว
วิ่งมาห้องนี้วิ่งมาห้องนี้เร็ว
ตายเลยเฮีย ลงมาแล้วไอ้เฮียลงมาเต็มเลย สี่คนอ่ะหนีเหอะพวกมึงอ่ะ
เฮ้ยมันอยู่อะไร
เก่งจริง
โอ้ยตายตัวเดียวเองบ้าเฮ้ยตายสองกูแล้ว เล่มาให้ได้เล่ เล่ยิงมันเลย หันไปยิงมันหิวยาหันไปยิง เอาล่ะวันเนี้ยพวกเรารวมตัวกันไปล้างแค้นมาให้ได้ สู้ เนี่ยตายห่ามันขึ้นมายิงตายหมดนี่เลยจ้ะ
ดู เนี่ยดูกูทำท่าแล้วกันนะ
มึงทำยังไงอ่ะทำมั่งอ่ะ
เดี๋ยวทำดูทำท่าแล้วกันเดี๋ยวอ่ะ
ตึกป้ายมีคนใช่ไหม
น่าจะมีแหละ
อันพวกเราไป
เนี่ยไปถึงจะทำอย่างนี้เลย ยอมครับ
ไปเว้ยเว้ยเว้ย ไปสู้มัน ไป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 
เนี่ยแค่แค่ลงไปก็ตายแล้วเนี่ย
อุ้ย <laughs> ตกตึกกด ไม่ได้ดูเลย
เฮ้ยเชี่ย
อะไร
คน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 
ตรงไหน
ต้องกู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 
เฮ้ยตายว่ะ
อ้าว
อ้าว
อ้าวงงงง
ไอ้เหี้ย
ไหนเนี่ย
เป็นกูเนี่ย
บันไดบันไดบันได
เก็บปืนให้เก็บปืนให้เก็บปืนให้
บันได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 หนึ่งบันไดบันไดหนึ่งบันได
วิ่งเข้าวิ่งเข้านี่ไปวิ่งเข้าโพสไปหนึ่ง
โอ้เหลืออะไรเหลือเหลืออะไร
ไอ้ไอ้เหี้ยตำรวจอะ
ใครตายอ่ะ
เล่ตาย
เราตาย
เก็บปืนไม่ได้ปืนหาย
มันเก็บไปแล้ว
นี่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 
อะไรวะ
จริงๆเลยไอ้
มันอยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสอง มันอยู่ชั้นสอง
ไหนวะ เดี๋ยวอะไรไปเกิดไปเกิดลงสปอนเลยเพื่อนได้มีได้มีปืนมา
ไปอยู่ไหน
อยู่ในเนี่ย
มันอยู่ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง หน้าต่างกลาง
โหเต็มเลย เออน่าจะโดนยิงเกิด
ไปยังไงเนี่ย
มันตายมันตายมันตายเห็นมั้ยน่ะกูฆ่ามันอ่ะ my life
เอ้ยเก็บกระสุนเก็บกระสุนไว้หน่อย
หมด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  เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ไปแล้ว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 
มันเกิดทั่วหรือว่าจะรอนี่ก็ได้
รอนี่เกิดด้วยกันดีกว่าเกิดด้วยกันคุ้มกว่า
ระวังระวังระวัง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เก็บเก็บเก็บของเอากระสุนมาส่วนด้วย
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เอ้ยเก็บกระสุนไว้หน่อย
เก็บอยู่เก็บอยู่เก็บอยู่ มันไม่มีของเลยมันไม่ได้เก็บของเล่ไป
ตัวเปล่าอ่ะ
เออไปอะไรอ่ะ
มีเอเลี่ยน
มันมีแต่ปืนบู๊ปะตอมโง่ๆเนี่ย มันไม่มีของอะไรเลย
แล้วใครเก็บของไอเล่ไปอ่ะ
เอ้ยงั้นงั้นของมันอยู่ตรงมุมบันไดอ่ะดูไว้หน่อย
ไปดูไปดูไปดูบันไดไปดู
ดูอยู่ดูอยู่จ้ะ
มีเปล่าข้างล่างเนี่ยร่วงปะเนี่ย
ใครยิงอ่ะ
เออระวังระวัง
ตรงไหน
ข้างบนชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
กูกูไม่กล้าชาร์จเลยเอาตรงเฮ้ยมาไอ้มาแล้วหน้าตำรวจหน้าตำรวจหน้าตำรวจตำรวจตำรวจไป ตายตายตาย สวยสวยสวยต้องงี้ต้องอย่างนี้
เก็บของให้เล่เก็บของให้เล่ไปเก็บของให้เล่
โอเคโอเคโอเคเป๋าเป๋าหายไปอ่ะ ไม่มีอะไรเลยเป็นเป๋าเปล่า เป๋าเล่ไม่มี ยิงอีกแล้วเนี่ย
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้วเก็บมาแล้วเก็บหมดเลยไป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 ตึกก่อนไปตึกก่อน
เฮ้ยด้านขวาด้านขวาของมึงทางเอ็นมีคน
เอ็น ไปก่อนวิ่งขึ้นตึกก่อน
ไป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 ตึกสองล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 ง
อีกรอบกับการชาร์จตึกสองไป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  กว่ารวมตัวกันติด ตายหาหมดเลย
เฮีย
ตายเกลี้ยงเลย
เพราะว่าเกลียดชอมเบอร์ด้วยนะไอ้สัสกูก็เกลียด
ชอปเปอร์เลย
ลูกซองอ่ะ
ไปดิอย่าไปเข้าอพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์เดี๋ยวมันซุ่มกันอีกอพาร์ตเมนต์อะไปดู
เดี๋ยวเช็คเช็คตำรวจเปล่ายังไงยังไงทางนั้นยังไง
ไม่เช็คไปเลยก็เราเพิ่งขึ้นตำรวจไปเมื่อกี้นี้
เออยังไงทางนั้นยังไงมานี่มานี่
เร็วๆถึงตึกสองแล้ว เอ้ยโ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 อ้ยระวังระวังอุ้ยแรงสัตว์อะ
บนตึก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 
อะไรอะปืนอะไรอะ
ลูกตอมลูกตอม
โอ้เกือบตายครูดาวอย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่งเสี่ยงนะปืนมันแรงมากเลยนะ
หลบก่อนหลบก่อนมีคนโดดมาคนนึงคนโดด
หลบก่อนนะปืนแรงมากนะ
คนโดดมาคนนึงหลบก่อนนี่ใครเนี่ย
ขอคน cover หน่อยเอ้ยกูกูโดนทิ้งเหรอ
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
กูโดนทิ้ง
เข้ามาเข้าตึกข้าง
มีคนมาตรงกูน่ะไปมีคนมาตรงกูอะ ขวามือขวามือ
ไปดึงทีมคนหนึ่งนี่กูเองมา โดดลงมาคนนึงโดดโดดโดดหนึ่งโดดหนึ่งโดดหนึ่ง
มันโดด บอกที่ทางหน่อยกูจะได้ช่วยได้ทางไหน ทางขวามีคนนึง
เนี่ย โกดังเนี่ย
อยู่ข้างในอยู่ข้างนอกเพื่อน ไปมาขวามาขวาขวาเอาขวาเลยตายตายตายไอ้สายมาไอ้โอ้โห หลบก่อนโอ้ยเกี้ยงเกี้ยง ตรงศพมีคนนึงโดนอ้อมยิงแลกเตอร์ทองโอ้โห
เออได้ทอง
แลกเตอร์ทอง เสียงเท้าเสียงเท้า ทางกูทางกูมาแล้ว
โอเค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 
มาแล้ว
ยิงให้ได้ยิงให้ได้
ตายหนึ่ง
โดนระเบิดโดนระเบิด หมดยังหมดยัง ไปไปยิงช่วยยิงช่วยเพื่อนยิงช่วยเพื่อนกูดูบันไดฝั่งนี้เอง
ลงไปสอง
กูตรงกูตรงกูตรงกู
ทางมึงเหรอ
ทางกูตรงกูตรงกู
เล่ไปเสริมเลยเล่ไปเสริมเลย
สามคนสี่คนไอ้เหี้ยห้าโอ้ยเยอะว่ะ เยอะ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 จริงเยอะจริง
แล้วทางกูอ่ะ
ไม่รู้ทางมึงไม่รู้
เอามามาเสริมเลยสามเลย
เยอะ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 เลยอะ
ตั้งการโดดป่ะ
ตั้งแล้วเชี่ยเอาซองยิงเลยสัตว์
ตายหนึ่ง ตายสองโอ้ย
เฮ้ยตกตึก้
โอ
ฆ่าเลยคนเดียว
ตีน้องไงเจอกันโพลิสด้วย
ตายแล้วตายแล้ว
police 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 ไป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  police police
ทำหนึ่งกูเอายาก่อน
ไปตำรวจก็ได้ไปตำรวจก็ได้ไปถ้าตึกนี้ไม่ได้ไปตำรวจ
ตายหนึ่งตายหนึ่งอุ้ยโดนยิงข้างโดนยิงข้างอย่าพึ่งอย่าพึ่งให้กูคูดาวยาเดี๋ยวมึงโดนแน่
เออไอ้เหี้ยพวกมันพวกมันคาร์บอมคาร์บอมพวกมันนั่นแหละกูกำลังถึงแล้วใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวกูช่วย
โอ้โหสามทาง
กูไม่ได้วิ่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เล่เอาเลยเล่เอาเลยเล่อย่าหนีหนีหนีอย่าหนีเอาเลย
ตายเปล่า
ตายแล้ว
ตายได้
ใช้ลูกซองอย่าหนีเว้ยบวกเลย
โผล่มายิงเลยถ้าใช้ลูกซองอะยังไงก็ได้
เออใช้ลูกซองโผล่ไปยิงเลย มันล่วงแต่นัดสองนัดแรกแล้ว
ถอย ตั้งหลักเมื่อกี้ตั้งหลัก
ฝากดูหน่อยเดี๋ยวเก็บของ ยอมแล้วยอมแล้ว
แม่งบอกยอมมึงก็ออกมาดิ
ผมเชื่อใจคนไทยด้วยกัน ยอมแล้วยอมแล้ว
เหี้ย ไม่เกือบไอ้สัตว์ เกือบ
ใจเย็นๆค่อยๆคุยกันก็ได้
อะไรก่อน
เล่มันรอนะ
เออเออเฮ้ยมันยิงกับดักจริงแล้วอ่ะ
มันยิงดิ้งมาตั้งแต่ตะกี้นั่นเล่
เหรอ
ใจเย็นๆมาแล้วใจเย็นๆเล่เอาเล่เล่เอา เอาให้หมดให้หมดให้หมดหลบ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 กลับมากลับมาดิกลับมาพอพอพอ พอพอพอ
โดนโดน
พอแล้วพอแล้วกลัวแล้ว
อย่าโผล่มาอย่าโผล่มา
พี่พี่แอมแบมบี้
แล้วเห็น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 แล้วกูเห็นกูเห็นมันมาออกวิ่งออกข้างนอกวิ่งออกข้างนอก
เอาเล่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 เอา พอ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 
ไปช่วยเปล่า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 
พอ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 เลือดเกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว
จะให้ จะให้ไปช่วยบอกกันเดี๋ยวกูจะไปช่วย เดี๋ยวกูจะเข้าทาง
อุ้ยโดนยิงตายข้างๆเล่มาข้างแล้วบอกแล้วมันเข้ามาแล้ว
จำชื่อได้แล้วไอ้สัตว์
<laughs> มันหลอกเราไปยิงทิ้งหน้าเซิร์ฟแน่เลย
หัวข้างหัวข้าง
อุ้ยทำไมนายใจดีจังเลยอะครับ
เดินไปเดินไปครับผมไปแล้ว
ไปดูไปดูมันต้องมี snipe ดักยิงแน่เลยอุ้ยกองเต็มเลย <laughs>
มาไม่เป็นข้างนอกมึงอ่ะ
เอากล่องขาววางไว้หน้าเซิร์ฟมันจะเอาเพื่อนดักยิงเว้ยกูว่ากูว่ากูว่าใช่วะพวกเราพวกเราพวกเรา ข้างนอกมีกล่องขาวเต็มเลย Hey dude white box lector is safe zone yeah yeah come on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  dude white box white box อุ้ยกล่องเต็มเลย
นี่นี่เดินมาใกล้ๆนี่เดินมาใกล้ต้องเดินมาอยู่นี่เอาเดินมา
อุ้ย ไม่นายใจดีจังเลยอะครับทำไมนายใจดีจังเลยอะ ได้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  ได้ครับได้แล้วครับได้แล้วครับ
สองไม่เกี่ยวกับตรงสอง
ได้กล่องสองแล้วครับ
เฮ้ยนายนายเดินมาเหยียบดิ
อุ้ยของเยอะมากเลยครับทำไมใจดีจังเลยอ่ะ <laughs> มันวางระเบิดไว้ใต้กล่องเว้ย
แล้วกูตายว่ะ
<laughs> มันวางระเบิดไว้ใต้กล่องคิดเพื่อนเพื่อนทำไมนายใจดีจังเลยอะครับ
ไปไปเลยทามวิ่งไปเลย ทามทามสนใจกล่องขาวว่ะ
เออ กูไม่ได้โง่ กูเห็น
ทำไมมันบั๊กวะกล่อง
งั้นเดี๋ยวผมเก็บต่อนะเดี๋ยวผมเก็บต่อ
ระเบิด ระเบิดมึงวางเต็มพื้นเลยอ่ะ โอ้โห อ้าว
อุ้ยอะไรอะ
เฮ้ย กูจะบอกว่าพวกมันยิงกันอยู่อ่ะ จะไปปะเนี่ย
ไปไปฆ่าตัวตายก่อน
โอเค โอเค
อุ้ยนายใจดีมากเลยขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับ อุ้ยยิงกูตายเลย <laughs> โหบอกกล่องขาวกูก็คิดว่ากล่องขาวมันคือกล่องติดกล้องธรรมดาไม่มีอะไร
ปั่นเฉย
กูนึกว่ากล่องแลกเตอร์ใช่ได้แค่กล่องติดกล้องมันหาง่าย
แล้วแล้วมันหลอกมึงป่ะหรือไง
กูก็เก็บได้หมดทุกอันนะ
อ้าวลวงมันหลอกป่ะเนี่ย
<laughs> มันหลอกมันหลอกจะให้ประโยชน์ระเบิดไงแต่กูไม่โง่ไง
อ๋อ
กูไม่โง่ไง ฮู้ เอาละครับวันนี้ก็ถือว่า เออเขาเรียกว่าสุกงอมมาตอนเราคลิปเรา <laughs> ผ่านอะไรมาเยอะมากนะตั้งแต่จริงจังนะครับจนแบบเล่นขำๆเลยตอนนี้ผมก็ มาอยู่ที่ safe zone แล้วนะครับอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมมาติดตาม SWD Channel ได้อีกนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไปล่ะบีดีบีดี